ร้านสมสิบกาแฟโบราณ สถานที่ตั้งอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจซอย1แขวงบางแคเหนือ เขตบางแคกทม เปิดบริการลูกค้าทุกวันด้วยเมนูกาแฟโบราณ โอเลี้ยง ชาดำ ชาเขียว โกโก้ โซดาเย็นปั่น น้ำแข็งใสหัวจรวด และเมนูพิเศษสุด ชาไทยมะพร้าว ชาลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ นมสด กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาว โอเลี้ยงจั้มบ๊ะ และอื่นๆอีกมากมาย สนใจสอบถามโทร 090 986 0933 090 986 0933 ร้านสมจิตกาแฟโบราณ หมู่บ้านเศรษฐกิจซอย1
ยอมให้ตับมันอักเสบเพื่อรักษาหัวใจ หน้าสองหลังสาม